นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50
รายชื่อไม่มีเหรอ
ป้ายนี่ไง
โอ้ยเสาลงหลุม
พี่มีอะไรตัดเชือกไหม พี่เหรอ มีอะไรมาตัด เอ้ยมันต้องเอาไม่ได้ก่อน
ฝาหล่อเลยเซ่โอ้โห
เฮ้ยอย่าลืมไปถ่ายหน้าเมนด้วยนะ
เป็นห่วงจังเลยหน้าเมย์
เอออะไรเนี่ยป่ะ
พี่กี้ไอ ไฟแช็กสิเนี่ย
เฮ้ยตัดเอานี่ออกก่อนพี่
ไฟแช็กค่ะพี่กี้
ทำไมอ่ะเผาเลยไง
เอาไฟแช็กมา
เผาเลย
โทรศัพท์ได้
เอาจ้าจ้า
จะไปเอามั่ง โอ้โหแหมมือ เร็วเร็วเร็ว
มาเร็วๆมาเร็ว
สาวลงหลุมแล้วนะสาวลงหลุมเอาป้ายออก
ๆไม่ใช่ พี่บอกพี่พินไว้ว่าให้มาปลูกต้นไม้กับพี่ แล้วเดี๋ยวพี่ไปจะให้ดูแลต่อ
มาดูต้นไม้ ลึกไปเปล่าพี่โอ้ยอย่าเพิ่งขยับ ไม่เอาไอ้ดินลงก้นหลุมก้นล่างโอ้โห
แล้วไม่มีอะไร
ไม่มีใครบอก
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นก่อน
พี่เราไม่ยกปุ๊บก่อน
ไอ้แบงจับ
เฮ้ยเบาๆค่อยๆเดี๋ยวลากลง
ยกยกยกลอยยกลอยยกลอยยกยกลอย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 ยกอีกยกยก
แรงเยอะไปฝังพี่
แข่งด้วยนะปอ
ยาวลูกอย่างเดียวไม่เอา
พี่กี้เขาแรงดี
ไม่นะ
โหพี่กี้แม่งแข็งแรงไม่มีว่ะ
แล้วไม่มีจอบเจิบ
เดี๋ยวเรามีคนรดน้ำทุกอาทิตย์อยู่แล้วเดี๋ยวพี่ปินอยู่ใกล้ๆบ้านเขาปลูกของเรา
คือ อย่างนี้พี่บอกแล้วว่า ให้มาปลูกตรงนี้เดี๋ยวพี่ย้ายให้มาดูแลแทน
แล้วยังไม่มีลูกพี่เลย
อย่างเงี้ย
เอาแล้วเราไม่มีป้ายเหรอพี่มีปะ
ยังไม่มีลูกพี่เลย
มี
ใกล้ประตูได้มาดูแลง่าย
ป้ายแค่นี้หอมจ้ะพี่ปินป้ายหอมเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก็ไปทำใหม่
ทำบุญแล้ว
งั้นเดี๋ยวก็ไปทำใหม่
ไม่ใช่เดี๋ยวทำเป็นสาขาอุทัย
ตัดเชือก
ทำใหม่ดีกว่าเดี๋ยวให้เขา
ก็นี่อุตส่าห์เมื่อคืนไปตัดต้น
ผู กนี่เชือกมาให้ผูก
งั้นเดี๋ยวก็ไปทำใหม่
ไอ้ไม้ไผ่อ่ะเก็บไว้
จะได้รู้
ตอมเดี๋ยวทำเป็นสาขาอุทัยไปเลย
เอาของเราไปดีกว่าแล้วก็
เอาสาขา
พี่อุตส่าห์เลือกสถานที่ใกล้โบสถ์ที่สุดแล้วนะ
ไม่ใช้คำว่าคณะเจ้าหน้าที่สาขาอุทัย
เนาะเดี๋ยวให้ป้าตัดมาส่งแล้วจะทำใหม่จะเปิดทีเดียวเลย
นะตอบนะคณะเจ้าหน้าที่
เพราะเราจะได้รู้ว่าเดี๋ยว
ก็อย่าปลูกแน่นนะเดี๋ยวเวลามันจะเลยเติบโตมัน
อ๋อมันขาดอากาศหายใจใช่ไหม
เดี๋ยวพี่พินมาตัดเชือกดิ
พี่บินก็ต้องมาดูแล
มันหายใจไม่ออก
เดี๋ยวลงให้เสร็จ
นะ
นั่นแหละไว้
ก่อนแล้วพี่พิน
เอา
งั้นก่อน
ตัดเชือกออก
ไอ้กี้เอาดินลง
แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็
เอาดินลงก่อนเดี๋ยวพี่แล้วค่อย
เฮ้ยถ่าย
พี่พินก็มาแก่มันออกก็ผูกไป
นี่
ไอ้ปุ๋ยดูกล้อง
ก่อน ให้ดูไม่ได้ให้ดูนี่ดูนี่
บอกดูถ่ายรูปอย่างเดียวยังไม่ปลูกเลย
เสาลง
ยังไม่ได้เคลียร์ดินเลย
คือมาแว่นตา
เอาธรรมชาติสิจะเอาอะไร
เอาแว่นยายไปเลย
เราไม่มีจอบนะ
เดี๋ยวไปยืมจอบ ตากบเอาตาไป
ไอปอไปยืมจอบมาหน่อยไป
เขาทาอะไรเนอร์เห็นป่ะขอบตาบนมา เฮ้ยใครยังไม่ได้จับดินจับนะ
เดี๋ยวไม่มีบุญนะ
ไปดาว
ก็ทาอะไรเนอร์ขอบตาบน
เอาสิพี่แจ๊คต่อกันสินี่ต่อแล้วต่อแล้ว
อ่ะ
ไม่ต้องใช้บอก
มือเนี่ยมือคุยไป
นะใช้มือเนี่ยช่วยคุย
มา
เฮ้ยทำไมไม่เอาหา
หมดยัง
ไม่ต้องก็ได้อ่ะเนี่ย
ก็บอกว่าขอบตาทาอะไรเนอร์
เอาไม่เป็นอีกแล้ว
โอ้
เผาตอนล้วนเลย
ใช่เพราะว่า
ดึงคนละ
บอกแล้วว่าทาตามา
ไม่ใส่แว่น
พี่ปุ๋ยโอ้โหมือพี่ปุ๋ย
มือกูทำนามา
นึกว่าเสียมั้งเนี่ย
ไม่พอไปเอามาอีก
นึกว่าจอบ
ปุ๋ยจะไม่กลัวเจ็บเลยอ่ะ
นึกว่า ดูดิว่าเสียบอยู่บ้าน
มือกูหนา
มือกูหนา
อย่างนี้อยู่แล้ว
ด้านแล้ว
ไอ้แฟนก็ไปเอาดินมาอีกไป
ด้านหน้ายิ่งกว่ามือ
ไอเจียนอยู่ไหนมาช่วยเมียหน่อยเจียน
ไม่ได้ เฮียมันไม่เคยทำไม่เคยระบาด
ไปเอาน้ำมาลดสิ
ที่ไหนอ่ะ โหเดินไกลนะ
ในคลองข้างหลังวัดอ่ะ
เอางานใหญ่ให้เลยเนาะ
หยิบไป
ดินก็ไม่เอา
ไปเดินดินด้วยกัน
ดินก็ไม่เอาน้ำก็ไม่เอาเออจะเอาอะไร
จะไปเอาน้ำก็ไม่เอา
เอาพี่
เอาช่วยถือดินนะ
เอ้ย
ดินหมดบ้านเลย
สมัครสแมงกันจริงๆเลยเนี่ย
เทหมด
ไปปลูกตรงเข็มต้นเข็มได้
พอแล้วโอ้พี่โดนมดกัด
ดิน
ไอ้ถุงเดียวพออีกถุงเดียวพอ
นี่กี้มานี่
ไม่กล้าวางกระเป๋า
ดินเหลือไปปลูกต้นไม้ที่สำนักงานได้ป่ะเนี่ย
เนี่ย พี่อ่ะ โอ้ถ่ายรูปแล้ว พี่อย่าไปลงยูทูบนะ
ทำไมอ่ะจะโดนแม่ด่า
เพราะว่า
เดี๋ยวแม่ด่าอยู่บ้าน
แม่ปลูกคนเดียว
อยู่บ้านไม่เคยท
ต้นไม้ของสาขา
ทำป้ายใหญ่ๆเลย
สอมจัดมาเลยนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกดอกเลยอ่ะของเราอะ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงได้ออกดอกมา
ดอกไปดาวเรือง
สอมจัดมาเลยนะ
ใช่เดี๋ยววันนี้ไปทำเรียบร้อยเดี๋ยวไปรับเงินปันผลแล้วก็ไปทำ
คณะเจ้าหน้าที่สาขา
ส่งสรรพากร
ใช่ไหม เอางานไปส่งของเราไปหน่อย
นะบ๊ายบายเลย
ก็บ่ายไงเพราะจะไปทำงานตั้งแต่
สาม
กี้เก็บขยะมาที่กี้
พี่สลักชื่อยังอ่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
หนึ่ง สอง สาม
ทำกิจกรรมปลูกต้นไม้เสร็จแล้วนะครับ บริเวณศาลาก็มีน้ำดื่มนะครับไว้บริการทุกท่านนะครับ
เตี้ย โปเต้
เขาแพ้มันโดนกัดเนี่ยแดงนะ ขนลุกเลย เต็มถุงเลย
เอาไปตั้งไว้
ถ่ายทุกช็อต
ไอ้ที่เล่นกล้องอยู่แล้วมึง
เบาแขนพี่เบา
พี่ตั้มไม่ต้องยกน้องมันยก
ขวาได้ขอได้
ไม่ต้องหรอก
พอพอ
มันหรือไง
เบาแขน
ไปเก้
เบามา ออกแรงมั่งก็น่ะ ไอ้ที่ตั้มออกแรง
เบาเบา
ไม่ใส่น็อตเลยพี่ ใส่น็อตเลย
เก่งด้วยสาวยกเองล่ะ